เอ็ม โอ ยู สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ นั้นเนี่ยมันมีที่มาที่ไปที่สำคัญไม่เคยมีใครพูดเรื่องนี้เลยแม้แต่นิดเดียวท่านรองนายกภูมิธรรมเวชยชัยอุ๊งอิ๊งก็ไม่พูดเรื่องนี้ทักษิณชินวัตรก็ไม่พูดเรื่องนี้พยายามด้อยค่าเบี่ยงเบนความสำคัญโดยโยนไปที่ความกังวลของคนไทยว่าเกาะกูดเป็นของคนไทยหรือเปล่าก็บอกว่าใช่เกาะกูดเป็นของคนไทยยืนยันตรงนี้เพื่อคนไทยใจเย็นแต่จริงๆแล้วมีเบื้องหลังที่รองนายกภูมิธรรมท่านไม่ได้พูดถ้าเกาะกูดเป็นของคนไทยเนี่ยกฎหมายทะเลตามหลักสากลแล้วเขตล้อมรอบเกาะกูดสิบสองไมล์ทะเลนั้นก็ต้องเป็นของคนไทยด้วยนอกจากนั้นแล้วพ้นเขตอีกสิบสองไมล์ทะเลแล้วอีกยี่สิบสี่ไมล์ทะเลก็เป็นของคนไทยพื้นที่เศรษฐกิจของคนไทยด้วยตรงนี้คุณภูมิธรรมไม่พูดเลยแม้แต่นิดเดียวจงใจที่จะปิดบังความจริงอันนี้ไว้ว่าผมไม่เข้าใจว่าทำไมประเทศกัมพูชาข้าราชการทุกคนทุกคนในกัมพูชาส่วนใหญ่รวมหัวกันสามัคคีกันเพื่อรุกล้ำอธิปไตยของชาติไทยแต่ประเทศไทยกลับไม่มีใครลุกขึ้นมาสู้รัฐบาลไทยแทนที่จะปกป้องอธิปไตยของชาติซึ่งถูกต้องตามกฎหมายสากลทุกอย่างไม่ผิดเลยแม้แต่นิดเดียวและพยายามจะยกอธิปไตยตรงนี้ให้เขาท่านผู้ชมครับยอมรับว่าความรักชาติของคนเขมรกับความรักชาติของคนไทยนั้นมันต่างกันเหลือเกินเพราะฉะนั้นแล้วเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ตลกบัดซบตลกร้ายมากแล้วส่อเจตนารวมไปถึงคำพูดที่ว่า เอ็ม โอ ยู สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ นั้นยกเลิกไม่ได้เพราะเดี๋ยวเขาจะฟ้องเอาคือคุณภูมิธรรมเป็นคนพูดเช่นนี้ออกมาเนี่ยผมไม่อยากจะบอกคุณภูมิธรรมแสดงความไม่เข้าใจแถวบ้านผมเขาเรียกว่าโชโง่ก็คือ เอ็ม โอ ยู เนี่ยมันเป็นเขาเรียก Memorandum of Understanding เป็นข้อตกลงเบื้องต้นซึ่งไม่ใช่สนธิสัญญาอะไรทั้งสิ้นเลยแม้แต่นิดเดียวเป็นสิทธิของฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งถ้าเมื่อทำงานไปสักพักหนึ่งแล้วไม่พอใจข้อตกลงเบื้องต้นนั้นก็สามารถถอนตัวได้แต่ที่แน่ๆเลยการที่ยอมรับ เอ็ม โอ ยู สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ก็คือการยอมรับหลักการที่เขมรกำลังจะวาดเส้นเขตแดนทางทะเลเนี่ยเข้ามารุกล้ำเขตแดนทางไทยซึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าพระองค์ท่านทรงมีพระบรมราชโองการชัดเจนมีหลักฐานให้ดูชัดเจนท่านสั่งการมาเลยว่าถ้าจะเจรจากันให้ยึดถือเอากฎหมายทะเลสากลเป็นหลักนะฮะตรงนี้แหละที่ไม่มีใครพูดถึงเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่เทียมฟ้าเรื่องนี้เป็นเรื่องของการสูญเสียอธิปไตยไปเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยวันนี้เนี่ยเราใช้กฎหมายทะเลสากลแน่นอนนะฮะเขมรก็ไม่ยอมรับตรงนี้เอาเป็นว่าถ้าเรายังคงเจรจากับเขมรด้วยหลักการของ เอ็ม โอ ยู สองห้าสี่สี่ แล้วเราจะสูญเสียอธิปไตยอย่างแน่นอนนะท่านผู้ชมรับได้ไหมกับคำพูดที่ทักษิณชินวัตรพูดบอกว่าเอ้ยช่างมาเถอะแบ่งผลประโยชน์กัน ห้าสิบ ห้าสิบ คุณทักษิณพูดแต่เรื่องผลประโยชน์แต่ไม่พูดถึงเรื่องอธิปไตยของชาติเจ้าหน้าที่กระทรวงการต่างประเทศคุณภูมิธรรมเวชยชัยคุณอุ๊งอิ๊งนายกรัฐมนตรีท่านก็ไม่พูดถึงพระบรมราชโองการของรัชกาลที่เก้าเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องเล็กละเป็นเรื่องใหญ่เมื่อเรา ประกาศไปตาม fake news ที่คุณภูมิธรรมพูดว่าเกาะกูดเป็นของไทยแต่ทำไมคุณภูมิธรรมกับนายกอุ๊งอิ๊งถึงไม่พูดละว่าพื้นที่รอบเกาะกูดสิบสองไมล์ทะเลก็ต้องเป็นของคนไทยด้วยตามหลักกติกาทะเลสากลกฎหมายสากลทางทะเลทำไมถึงสองคนที่ไม่พูดเพราะว่าไอ้สิบสองไมล์ทะเลที่มันล้อมเกาะกูดแล้วอีกยี่สิบสี่ไมล์ทะเลซึ่งเป็นของเราด้วยอันนั้นเราจะยกให้เขมรท่านผู้ชมครับนี่คือการปล้นอธิปไตยของชาติไปอย่างชัดๆถ้าผมบอกว่าคุณภูมิธรรมเวชยชัยและนายกอุ๊งอิ๊งกำลังดำเนินการที่จะขายชาติขายแผ่นดินเพื่อแลกกับผลประโยชน์ตามที่บิดาของคุณอุ๊งอิ๊งพูดว่าแบ่งกันคนละ ห้าสิบ ห้าสิบ อันนี้คงไม่พูดเกินเลยไปมั้งเพราะว่ามันมีมูลฐานข้อเท็จจริงมาเป็นแบบนี้เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยผมคิดว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่ของประเทศไม่ได้ต่างกว่าการสูญเสียเขาพระวิหารเลยในยุคนั้นสมัยนั้นซึ่งคนไทยเจ็บช้ำน้ำใจกันทั้งประเทศถึงเวลาที่เราจะต้องเดินตัวตรงละและนักการเมืองก็ต้องเดินตัวตรงเพื่อรักษาอธิปไตยของชาติทำไมนักการเมืองของกัมพูชาทหารกัมพูชารัฐบาลกัมพูชาถึงมีความสามัคคีทุกองค์คาพยพกันที่จะลากเส้นอันนี้เข้ามาในเขตพื้นที่ สิบสอง ไมล์ทะเล ยี่สิบสี่ ไมล์ทะเลของเกาะกูดซึ่งเป็นของเราแต่ทำไมคนของเราทหารข้าราชการต่างๆและที่สำคัญนักการเมืองถึงไม่ใส่ใจในเรื่องของอธิปไตยของชาติคุณกำลังต้องการจะยกพื้นที่อันนี้ให้กับเขมรใช่ไม่ใช่ใช่ไม่ใช่คุณภูมิธรรมแล้วคุณก็พูดดูตลอดเวลาเลยไอ้ เอ็ม โอ ยู สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ยกเลิกไม่ได้เดี๋ยวเขาฟ้องเอาคุณกำลังพูดกับใครฮะท่านรองนายกภูมิธรรมคุณกำลังพูดกับพวกผมหรือคุณกำลังพูดกับคนโง่ๆหรือคนกำลังคุณกำลังมองว่าประชาชนคนไทยที่โง่แล้วไม่สนใจและกำลังรอหมื่นหนึ่งหมื่นบาทการแจกเงินของคุณอยู่แล้วเขาไม่สนใจว่าประเทศไทยเป็นยังไงแต่เผอิญมันมีคนรักชาติคุณภูมิธรรมครับคุณรักชาติเหมือนผมรักชาติไหมทำไมคนไทยถึงไม่รักชาติทำไมนักการเมืองไทยถึงไม่รักชาติท่านผู้ชมครับเรากำลังจะโดนนักการเมืองเอาแผ่นดินไทยในแผ่นดินไทยคือเขากระโดงซึ่งมีพระบรมราชโองการมีกฤษฎีการะบุออกมาชัดเจนสมัยรัชกาลที่หกว่าเป็นที่ของการรถไฟแต่นักการเมืองพรรคหนึ่งกลับสั่งให้กรมที่ดินซึ่งอยู่ภายใต้อาณัติของการปกครองเขาออกมาพูดบอกว่าไม่ใช่ในประเทศไทยเราโดนนักการเมืองโกงพื้นที่ที่เป็นพื้นที่ขอบชายทะเลซึ่งเป็นอธิปไตยของไทยก็กำลังจะโดนพวกนักการเมืองยกให้กับเขมรเพื่อแลกกับผลประโยชน์ ห้าสิบ ห้าสิบ ซึ่งผมไม่รู้ไอ้ ห้าสิบ ห้าสิบ มันไปเข้ากระเป๋าใคร